ครับอ่ะนิดนึงครับอัปเดตเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยติดอยู่ในถ้ำสักนิดนึง
ค่ะ เมื่อวานนี้ก็อาจจะมีข่าวคราวที่ทำให้หลายคนเข้าใจไปได้ว่ามีการช่วยเหลือได้แล้ว1นะคะ
นะครับ
แต่ในความเป็นจริงเท่าที่อัปเดตคือใน3คนที่ติดอยู่เป็นคนจีนซะ2พม่าเมียนมา1ใช่ไหมคะเขาบอกเป็นคนเมียนมาที่ส่งสัญญาณกลับมาได้
ครับ
ส่งกลับได้แต่ยังไม่
คือเคาะผนังแล้วมีคนเคาะตอบกลับมา
ถูก เนี่ย1คนนะคะแต่
โอ้โหมันคือแบบห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลอ่ะตั้งแต่
เนี่ยเห็นไหมเธอก็เข้าเพลงเหมือนกันเหรอวะ
แต่ฉันแรป
โอเคได้
ฉันไม่ใส่ทำนองไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรอันนี้เราเป็นลิขสิทธิ์
เรามี
เราเปิดได้นะฮะแต่ว่าคือเมื่อวานนี้บอกว่า2เมตรอ่ะวันนี้เห็นบอกว่าเมตร2
เมื่อวานมันข่าวว่าเมตรสองอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแต่ว่า
ใช่ไหม อีกนิดเดียวแต่ไม่ถึงอ่ะ
คิดแต่ไม่ถึงอะเนาะคือมันมีเขาเรียกว่าอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นจนต้องหยุดแล้วก็เอาทีมออกมาแต่เขากำลังหาวิธีแต่เขาก็เป็นห่วงเรื่องสัญญาณชีพที่อ่อนลงเหมือนกัน
ต้องหยุด
พอจับสัญญาณชีพ
มันนานมากแล้วอ่ะมัน
มันตั้งแต่วันจันทร์อะ
นี่ไม่ได้โทษใครนะผมรู้ว่าเขาเต็มที่แล้วอ่ะแต่คือมันที่พูดว่านานมากแล้วคือห่วงข้างในอ่ะเพราะว่ามัน
นี่คือเต็มที่แล้วอะ ความเป็นอยู่ตรงนั้นน้ำไม่มีอาหารไม่มีอากาศ
อากาศน้ำอาหารนะโอ้โหไม่รู้จะอยู่ไงเลยอ่ะ
อากาศคือสิ่งที่น่ากลัว นะคะแล้วก็กำลังใจก็รอติดตามดูเพราะว่าถามว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็ วางแผนที่จะเมื่อคนแบบเมื่อช่วยเหลือได้จะพาไปที่โรงพยาบาลอะไรบ้างมี1มี2
คือออกมาต้องไปเลยทันที1 2 3 4
แล้วเขาวางแผนกระทั่งว่าถ้าหนักมากไป1กับ2ไม่ไหว ระหว่างทางมีโรงพยาบาลอะไร standby ให้แวะตรงนั้นคือเขาวางแผนทั้งหมดอ่ะคือเขาพร้อมเลยอ่ะแต่ปัญหาคือยังช่วยออกมาไม่ได้อ่ะ
และ3คนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ3 คนอยู่กระจายกันอีก
ค่ะ
นั่นแปลว่าต่อให้เปิดมาได้เจอ1คน
ไม่ได้แปลว่า
มันไม่ได้เปิดเข้าไปแล้วเจอโถงโล่งนะแล้วเดินเข้าไปพาคนที่2กับคนที่3ออกมาด้วยอยู่ตรงหัวมุมห้องนั่งกระจายกันอยู่ผมไม่รู้ข้างในมันถล่มไปในระดับที่
ขนาดไหนอ่ะ
หรือมันถล่มมิดเลยอ่ะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันยังไม่เสร็จถูกไหมล่ะพอมันยังไม่เสร็จโอ้นึกไม่ออกเลย
ครับผมนะฮะ
นะคะหวังใจว่านะคะได้แต่เอาใจช่วยว่า จะไม่มีเขาเรียกว่าปัจจัยภายนอกที่หนักขึ้นกว่าเดิม
ครับ
Green Morning Show.